ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลง ก็หาแนวมาลงกับบ่มีดอกพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อแนวทางแบ่งปันของเฮาในงวดนี้ ฝากพี่น้อง ไว้เด้อ อ่าผู้ใดอยากกินเห็ดนะครับเด้อเบิ่งเอานะครับพี่น้องเด้อก็ช่วงนี้คงมันกระยุบไปแน่ละครับช่วงมันดอกก็ออกหลาย ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับถ้าอยากกินอยากทานกับพี่ละครับทางกาฬสินธุ์ทางผู้พันสกุลพี่ละครับพี่น้องจังมีเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดจังไดครับบ่มีแนวลงก็หาแนวมาให้เบิ่งกันนะครับเด้ออยากกินอยากทานพี่น้องได้แต่ถ่ายรูปมาครับบ่กล้ากินหรอกครับกระทงนี่พี่น้องอ่านว่ามันจักบาทครับกระทงละ อ่าพี่น้องคิดว่าจักบาทอ่าถ้าลองทายเบิ่งซื้อเลขเบิ่งนะครับเด้อซื้อ อ่าใจเบิ่งนะครับประมาณกระทงละสามร้อยห้าสิบนะครับอ่าสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นงวดนี้นะครับเด้อฝาก เอฟ ซี พี่น้องเจ็ดแปดหนึ่งเก้านี่ครับรถที่ขาวผ้าโซกนี่ละพี่น้อง อ่าพามาติดตามกันสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับแล้วก็เลขสูตรนะครับถ่ายชีพเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก เอฟ ซี ไว้สำหรับงวดนี้นะครับ อ่าแนวทางกับแบ่งปันก็เก่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดีนะครับอ่า มีเรื่องเล่าอย่างกะภาพพี่น้องมาติดตามกันเบิ้งนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณบ่สนับสนุนในเรื่องการพนันเด้อพี่น้อง
ขอตัวเลขหน่อยพญาเต่างอย
อ่าเบิ่งเอานะครับเต่านะครับเด้อเลขอยู่ในเต่าครับ
เดี๋ยวแม่ติดอัน ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อ
กันมักเลข
ครับ
แม่จะเอา
ขนาด
พี่น้องเด้อมาเบิ่ง
ผ้าเซ็ต
เลขขนาดนี้เป็นหยังคือว่าเป็นครูคณิตศาสตร์เลย
เลขเด้อครับเด้อ ตัวเลข
เอาอ้วนอ้วนอยากไปอ้วนอยากไป
ประมวลดูที่เป็นเลขตัวไหน
สิมาหยัง
เออเอามันไปเอา
เอาเลขตัวที่สามนั่นแหละ
เอาเรื่องตัวสาม
สามอะไร หืม
โอ้ยสิลงไปยังสิลงไปยังมันสิเปียก
อิหยังอยู่นี่
เลขสามอะไรนี่มันเป็น
ปลามัน ไทยฮะ
ได้ทำไม
ดูฝาก
มันเย็น
เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อเอามาเบิ่งตัวเลขที่ท้องเต่านะครับ เต่าตัวนี้จะให้โชคให้ลาภพี่น้องหรือไม่นะครับ
เอาปลาเข็งอุ้ยปากกาแม่อาย
มาตามเบิ่งกันนะครับ
ปากกาแม่แม่
เอ่อ
คุณแม่
จะเป็นตัวเลขอยู่ท้องนะครับสีเหลืองๆเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ก้มมากะนั่งนั่งกัดสมาธิลงนี่กะนั่งลงนี่เด้
นี่ครับ ตาดีได้ตาไว้เสียเด้อพี่น้อง
กันเซตอันนี้ออก
เอ่อ
คุณแม่
เอาอย่าลงไปอีก
เห็นนักเบิ่งแล้วครับเด้อ อยู่ท้องนะครับ
มันไม่เหมือนอยู่ที่สามหมอนะลูก
มันลึกมากเลยนะ
มันลึกมากเลยนะครับมันมีเต่ากินเด็กด้วย
เป็นตัวเลข อะไร
ตื้นๆนี่มันลึก
ฝากเอฟซีพี่น้อง
เดี๋ยวแม่เต่ามันก็มา
น้ำใส
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ
แม่เต่า มันจะตัวใหญ่มาก
ในการรับชมก็ดีนะครับ เอ่อลุงพามาตามเบิ่งนะครับ เต่าให้โชค
ไปขึ้นไป
พี่น้อง
ไปดูไปดู
พ่อก็จะขึ้นแล้ว
อืม
นี่กลางร่มไปดูปู่นาคก็ได้ไป
เอ่อตัวบนนี่น่าจะเป็นสามเก้านะครับ
เราจะไปดูปู่นาค
เดี๋ยวแม่
แจ๊เป็นยา
อย่าอย่าไปจับอย่าไปจับ
มันเป็นปากเวอร์บ่
แม่นแล้ว
มันเป็นปากเวอร์วัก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 
เป็นจังเลยดอกปากเวอร์ก็ได้ แต่แม่นจักปากเวอร์
ดูด้านหลังนะครับ
เต่างอยเต่างอย
ไปใส่ปะเนี่ย
เต่างอย
เต่าไว้ไปได้อยู่ทางนั้น
พูนพูน
มาใส่หมวกใส่แมส
ใส่หมวกใส่แม่
โอ้ย
ลูกพะเวียดนะ ไป ไปเลยมูเจ้าข่อย
จับได้แล้ว
ข่อยข่อยบ่ไปได้มูข่อยสินั่งอยู่นี่
ไปเลย
เอาใส่หมวกใส่หมวกแม่เก็บของก่อน
อันนั้นมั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 นบ่มีชีวิตเด้
อันนั้นบ่มีชีวิตเด้เอาเอาใส่เอาแม่
มันมันมันก็มันก็เป็นมันก็เป็นลูกปั้นนี่
อืม
โอ้บ่เลยไปไปไปแม่จะเก็บแม่จะเมียนโอ้
มันอยากจะ มันอยากจะมีชีวิตต่อก็เอาเอา
<laughs> ปูเซ้งเพิ่มพูนเลยนะ เพิ่มพูนเบายาก เปียก แม่
แม่ปลาเปียกนั่นแหละ
เออไปเพิ่มพูนก็เบาเบา เอานี่เอา เอาเอา เอาอยู่บ่
ถ้างั้น
อืม
บ่เอาเงินบ่ไป ไปเดี๋ยวแม่เก็บของอยู่นี่ ไปเลยพี่พอกับน้อง เอา มันเป็นสาหร่ายเหนียว อืม
อยู่เจอมันเป็นตัวเรียก อยู่กลางท้องมันเลยเด้
ตัวยัง
เต่างับเด้นี่มาเบิ่งเด้นี่
เออต้องงับท้องมันกันท้องมันก็หักตัว
อ้าวมันก็บ่ทันได้หักนี่ดิ
เออนะหักมันหักมาแต่น้อยเลยกับเจ้างับน่ะ ที่ไปวางยัง
มันเป็น
นั่นแหม
จังสิหัก
ว่า
ตัวเหลืองน่ะ
เห็นพญาไทเอามากับตัวซ้ำนี่แหละก็หักโลด
บ่นั่น
ตัวอีหยังอะบัดว่าเห็น
เหลืองๆน่ะแหม เป็น สามเก้าจุดนี่
มันเป็นตัวสามละที่เพิ่มพูนบ่
อืม สามเก้า สามแปด
จักติเบิ่งบ่เป็น
นั่น เหลืองเหลืองนั่นอยู่ท้องกลาง
เบอร์สอนมาเขียน
<laughs> เตี้ยว่าติเห็นแต่เป็นเลขแปด
หน้าน่ะเลขสาม
มันเป็นเลขแปด
แปดกับสามก็ตัวเดียวกัน
จังไดจังเดียวไปไปพอพอดีนอนหูกูซูอยู่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ก็จะเป็น เด็ก
เพิ่นมาให้โชคบ่
จังใด
มาเที่ยวเนาะ
อืมวันนี้มาเที่ยวนะครับ
มาเที่ยวเพิ่นก็มาให้โชค ให้โชคให้ลาภให้ก้อย
อ่า
ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อ
เรียกกลางแล้วเนี่ย
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ
คือเป็นตาเมียแท้เด้อนี่
<coughs> ที่
นั่นแหละ
อุทยาน
อุทยานบัว
เป็นอุทยานบัว
ของพระบาทสมเด็จพระเอ่อพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า
คงจะให้โชคสามแปดสามเก้าเด้อพี่น้อง
เนาะ สามแปดแปดสาม
สามเก้าเก้าสามสามแปดแปดสาม
เก้าแปดแปดเก้า
แล้วก็แปดตัวเดียวกันพี่น้อง อืมเต่ามาให้โชคแล้ว อ่า ว่าเพิ่นมาให้แล้วก็สิปล่อยเพิ่น
เต่าเต่านี่เป็นเจ็ด
ลงน้ำไปนะครับ
พ่อเต่าอย่าลืมนะว่าเป็นเจ็ด
เจ็ด สามเจ็ดเก้าเจ็ดแปดก็ได้
อย่าลืมนะว่าเต่านี่เป็นเจ็ด
คนกับทยอยมาบหลายนะครับพี่น้องกับมีแน่
เดี๋ยวแม่ไปถ่ายรูปอันนี้ก็จะให้เจ้านี่ก็
นะครับ
ให้แฟนคลับอยู่ในกลุ่ม
ว่า เป็นอุทยานบัวนะครับ โอ้ยพากันยางไปสะพาน
บ่ย่างดอกก็ได้ดอกพี่นี่
นี่ขี่จักรยานไปจ้าโดนๆหัวก็มาแม่
เออมันก็ก็ยังว่ามันกว้างพูนเข้าไปในพุ่นแม่พุ่นแม่ ต้นนั้นนั้นไปฮอดพุ่นแม่
เออ
มันเนี่ยที่มันบ่แม่นน้อยไร่แม่
บ่ได้เป็น ว่าพันๆไรไปแล้ว ว่า
มันเป็นอันเนื้อที่ของอัน มันเป็นที่หลวงเป็นที่ของพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
อืม
พี่
พี่น้องสลับตัวเลขนะครับนี่ครับชมวิวกันแล้วฮะก็มาเบิ้งนะครับนี่คือสูตรนะครับวันที่ สิบหกสคหกสี่ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องย้อนจีบเบิ้งเอานะครับเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลสำหรับตัวเลขงวดนี้ลุงของเก่าฟันธงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาข้าวทุกงวดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อหาเรียกชื่อเรียกหากันเอานะครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ก็ผู้เข้ามาติดตามก็ดีนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายสำหรับท้ายคลิปนี้ครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางกับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงนะครับจะได้ไปกันต่อลุงจะพยายามหาตัวเลขมาลงให้พี่น้องนะครับแต่ว่าโควิดไปใส่ว่าได้อยู่กับบ้านสมรสสมลา ผู้ใดอยากได้ซาเล้งนะครับติดรถพร้อมใช้นะครับทักทายไล่มานะครับผู้อยู่ใกล้ในกาฬสินธุ์นะครับสามอำเภอสามชัยสามหมอ สมเด็จก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขา น้ำขาผู้ก็ดีนะครับเนาะนี่ภาพพี่น้องมาเที่ยวสวนเบิงอ่าอุทยาน อ่าสระบัวนะครับที่อ่า หนองหานสกลนครนะครับเนาะโรงเรียนเกษตรอ่า ของอ่า หนองหานนะครับอ่าตำบลท่าแร่อำเภอท่าแร่นะครับเด้อสกลนครนะครับพี่น้องขอฝากพี่น้องขอให้พรจากปู่พ่อปู่และแม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโตและแม่ย่าศรีปทุมมาจงปกปักรักษาและคุ้มครองขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกท่านทุกคนสำหรับงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันสำหรับงวดนี้นะครับ ฝากกันไว้ลุงของเก่าขอให้พี่น้องร่ำรวยผู้ใดก็นักทักได้ไล่อนุโมทนาบุญมานะครับอยากได้ตัวเด็ดตัวใดก็ดีผู้ที่มีไล่อยู่แล้วนะครับ ทักแชทเข้ามานะครับเด้อลุงจะส่งให้เป็นส่วนตัวส่วนตัวพี่น้อง อ่าทักทายไล่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับลุงจะส่งให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับงวดวันที่สิบหกสคหกสี่นี่นะครับสวัสดีครับ
ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีสุข อายุวันโน สุขังพลัง